ต่อไปก็ตายทิ้งละ มาโจทาโร่
บดิโอ จัดหมา
โอ้สวกแต่สวกว่าแต่ตีจะวิ่งหนีคิงเดินมาหาอีกะ ตุลุงเปิ้นก็บอกอยู่ว่า The World ฮาเน็ตจะได้
ถ้าหาว่าเข้าไปไกลหาก็เอาบกุยจดหน้าคิงมาได้กับมาหาวอกดิโอ
โอ้โหคิงก็เข้ามาล่อ บ้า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  บัว
โอเลิศออก
โอ้โห The World ของฉันน่ะมีพลังเก่งกาจกว่าแกเยอะ ไม่มีใครเอาชนะฉันได้หรอกแม้แต่แกก็ตามโจทาโร่
ขี้มาอู้เมืองมาเงาขอใส่หัวหิกำเราบ้าฮะนี่
ใส่น้ำใส่เหลือมา
ปิวไปมาเงา รอมาหาป่อเฮียนหรือซบปอกขี้หันมาพาย ไอ้ยังมานะ
เก่งเจอแม่โคตะกำละบ้า
เอามาป่อเงี้ยมันใจของดีแล้วกันนี่ฮะ
แล้วหัวห้ามันใจของที่เล่นกันบอกว้าย
เอาแต่แต่นี้ได้คิงตีหาดีดีนี่มันจะจบกันหรอปะ
อะไรลาป่ออย่างเงี้ยมันกันแตก หาบ่อทิ้งแล้วหาเนี่ยเก่งสุดในโลก
โอ้ขี้กูนี่
เฮ้ย
เซียวเรียว
ไอ้ยังวะ
คิงก็คิงเก่งขนาดนั้นเลยกะ
ก็เก่งนะกะ
จริงแล้วฮาน่ะหยุดเวลาสองวิสุดท้ายต่อจากที่เวลาคิงหยุดลง
แต่กะ
คิดว่าคิงน่ะสามารถหยุดเวลาได้ถึงสิบ
โอ้โอ้เก่งแต่เก่งว่าบ่บอกบ่ฮู้นะเนี่ย
คิงดักปากสกัดเหรอ
โอ้เอานะ
เอาสกัดคิงจะตายกะ
มาตายนะกะมาเงา
บัว สาเหตุที่คิงแพ้ฮา เดียว มีก็เหตุผลเดียวแค่นั้นแหละ คิงอูนักลำไปบะฮาวอก
ราคาพิษอย่างนี้
คิงมาตายเลยกะ